สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม FIFA Online สาม ทาง Garena นะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ถึงไม่บอกก็รู้นะว่าเล่นทาง Garena เนาะวันนี้ผมก็มีน้องผม
โรเบส
ชื่อดิวนะครับ อ่า มาเล่นเป็นเพื่อนด้วย แต่เขาไม่รู้นะว่าผมกำลัง
ก็คุ้มกว่าตัวหลัก
อัดคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังเตะบวกอยู่มั้งเนาะน่าจะใช่แหละเลยลองไปถามกันดูนะครับว่าเตะบวกหรือเปล่าโอ้ลิ้นพันกัน
เมสซี่ ขายพ่อมึงอะ
ถ้าเอาเดี๋ยวผมขอบอกนี้ก่อน ถ้าเกิดมีคำหยาบ คายไม่ว่าจะเป็นเที่ยสัตว์กูมึงอูสารพัดเลยนะ
อืม
ไม่ว่ากันนะครับเพราะผมไม่ได้
เมสซี่มึงแพงไปอะกูไม่เอา
ตรงเตรียมอะไรกันมานะครับ บอก ได้แค่นี้นะครับ
ตอบประสอด
ตามนั้นครับ ถ้ามีก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
โอ้แพงอ่ะ โอ้แพง
ไหนถึงไหนละ
โอ้แม่งแพงไอ้เหี้ย
<coughs>
บวกทีแม่ง
โอ้ต่อสัญญาแป๊บไม่ได้ เอ๊ะบวกดูนี่ดีป่ะวะ สามสามบวกหนึ่งนี่แม่งจะติดไหมนะ
ดี ไม่ไม่รู้ดิ
พี่ไม่กล้าบวกอ่ะ
บวกกับแตงชิบหาย
ใช่แม่งช่วงนี้แม่งแตกบ่อยละ
โรนัลโดตอเรส
อืม
แป๊บนึงขอกลับไปนี่ก่อนดีกว่า
อ๋อนี่รู้เรื่องบอลด้วยเหรอวะพี่ไม่รู้เรื่องบอลเลยแต่พี่เชียร์แมนยูเว้ย บทบาทนักเตะ
เราต้องเอาตอเรสขึ้นมาดิวะ
ออกขึ้นไงวะ
เดี๋ยวมัวก่อน ไม่ต้องมาเสือกอ่ะไอ้เหี้ยให้กู save พง save ภาพ
เอาด่าพี่เฉย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงนี้
อ๋อแล้วไปแบบน่าจะเป็นบั๊กเหมือนกันนะพี่กำลังถามอยู่ ตกใจหมดเลย
ว่า
ผมนี่ขนลุกเลย
มันเอามาเสริมไอ้เหี้ยกูจะเอาเป็นตัวหลักไอ้สัส
สตาฟที่มีเดี๋ยวขอเคลียร์สตาฟก่อน โอ้ไปทำอะไรได้ไหมนะสตาฟเนี่ย
ดูหีแม่ม
อะไรนะ
ไม่รู้
อ๋อตกใจเมื่อกี้เหมือนฟังเป็นอันนั้นนะ <laughs> เอาจริงๆพี่ฟังเป็นอันนั้นน่ะเออ ก็ถึงถามไง
ใช่ไง ไม่ใช่
แปดห้า
มูลค่าทีมสักแสนหนึ่ง อีเหี้ย
สีแดง
กูยกเสริมแม่งให้หมดเลยสัตว์
อืม
สองพันสิบสี่ อันหก
เลือกไงวะพี่เลือกไม่เป็นวะแม่งเอาตัวละแต่ละตัวเข้ามาในทีมอะ
ที่ ไม่รู้เหมือนกันเอาโดโดแยกแม่งสำรองอย่างเดียว
เจ็ดแปดแปดสิบแปดสอง
โด โด โดโอ้ยอีสัตว์ โด
อืม เอาเอาไอ้นี่เข้าไหมนี่มันเออ
ไอโดเปลี่ยนไม่ได้หรอ
อ๋อแปดสี่เฉยเมื่อกี้นี่แปดสอง
เยสเปลี่ยนโดเป็น ไอสัตว์หลักสิไอ้เหี้ย เอาเอาโดมาเปลี่ยนกับ อีเทรลเออเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ย แรมแรมแรม เราต้องเปลี่ยนเป็นสำรองก่อน
งงว่ะยิ่งจัดทีมยิ่งงง
ตอเลสตอเลสไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนกับโดทำไมตอเลสกับโด สัตว์ดิ เอาโด โดเปลี่ยนกับ นี่
อืม
ไม่เรียบร้อย
โอเคพี่เรียบร้อยนะสร้างห้องเดี๋ยวรอเลย
ด็อกบาร์ด็อกบาร์เปลี่ยนกับ เปลี่ยนกับ มอสเคล่า โอ้ยปีหกศูนย์ศูนย์หกว่ะ
โอเคพี่รอเองละ
เคมนั่งหาก่อน
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยดอกบาร์พ้องตายสัส
เอา พ่อออกมาที่ตายเหรอ เขาอยู่ดีๆก็ไปว่าเขาตายเนาะอย่างเงี้ยเออ
ไอ้เหี้ยมึงกดดิ
เอา ก็กดเลยเนี่ยเข้ามาดีเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอา
เปลี่ยนกับ
แล้วอยากจะมีเหลืองกับพี่อะนะฮะ
แป๊บนึงกำลังเรียงนี่อยู่โถใจเย็นๆวิ อันนี้ออกไปมึงอากา จะไล่มึงออกไปอยู่อีแผ่นดินหนึ่ง
อันดับพี่ต้องเล่นแนวโจมตีไปป้องกันนี่ป้องกันเบื่อแล้วจริง
โถชิบหายเลยเหี้ย
ๆเอาแต่ป้องกันแม่งก็ไม่ช่วยอะไรทีมเลยจริงๆโจมตีอะดีสุดละ
ใส่ขี้ไปนิดเดียวแม่งจะหมดแล้วเหรอ
อืม
ไม่เจอกันนาน
เอ็ดมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยคนเก่งมาแล้วเว้ย เอาวะ
โอ้ ย กินก่อนเหี้ย เราเป็นกรรมการแน่นะ
เฮ้ยไม่กรรมการดิลงมา Ready
No
<laughs> อ่ามันต้องแบบนี้สูสีหน่อยยี่สิบเก้าเจอเวลสิบ
โอ้โหสุสีบ้าน
เคยเห็นไหมเวลสิบตบเวลยี่สิบเก้า มาดูกันนะครับณจุดนี้
อืมอืม
ไอ้สีเขียวนี่คืออะไรวะไอ้ที่มันชี้ไปด้านบนอ่ะพี่ก็มีเหมือนกัน
อะไร เอออะไรอะไรอะไร
แม่งมีตัวโหดว่ะ โนราเลนโย อ่านถูกปะวะ
เอออะไรเนี่ย
เออนั่นแหละมีเหมือนกันเลย เอาใครเป็นหัวหน้าทีมวะเนี่ย
ดูนะดูนะ
ลูนี่หายไปไหนวะชิบหายแล้วเอาลูนี่ออก
มา เนมาก็มา
ก็ว่าอยู่ลูนี่มันไปไหนวะไอ้นี่เหรอเนมา
เออ
ดูไม่เป็นไหม ตอนนี้พี่หัวร้อนมากเลย
สวัสดีครับทุกท่านครับ
เป็นมากกว่าพี่อีกที่หาย
ผมอดิศรพึ่งยานะครับวันนี้เรียก
อ๋อลูนี่เข้าอยู่อุ้ยอุ้ยกระตุกว่ะ
เขาจะได้เตะลูกนิ่งตรงนี้ครับ
อะไรวะ เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ล้มล้ม
โทนี่โครสผ่านบอลนั้นโดนตัดได้
มีการพักด้วย
โรนัลดินโญ่
โดมาโดมา
เข้ามาดิ เอ้ยรู้ได้ไงวะ
โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนดักเอาไว้ครับ
เล่นยังไงวะเนี่ยเล่นไม่เป็นนะ
ดีครับแต่ว่าครองบอลไม่ได้ครับ
เอาว่ะหุ้ยโอ้โหล้มลงไปนอน
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
โรบินฟานเพอร์ซี
ไม่คิดจะเล่นแบบส่งไปส่งมาเหรอ
เฮ้ยเอ้ยไม่เป็น
ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม
กดมั่วๆก็เป็นเหมือนพี่อะ
จังหวะครองบอลนี้แต่ว่ากองหลังนั้นแกร่งกว่าครับเวนรูนี่เอานะประตูของรู
อยากใช้จอยเล่นมากกว่าว่ะ งง
เย็ดเข้าเฉย
นี่กัปตันทีมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคุณเวส
เฮ้ยขอดูรูปแป๊บนึงเข้ายังไงวะพี่งงว่ะ
นักเตะชั้นยอดครับคุณอดิศร ผมไม่แปลกใจที่เขาสวมปลอกแขนกัปตัน
เว้ยเลย
ดูครับดูครับ
อยู่ดีมันก็ฆ่าไอ้เหี้ย
เออเข้า
เชลซีตามหลังนะครับ
โกเองเตี้ยเกินอะดิ
โจนส์
ส่งให้ส่งให้
โรนัลดินโญ่
มันไม่ใช่ตัวเปิดเกมจ้ะ
ฟานเพอร์ซี่มีธง
เอ้าล้ำหน้า
ดูแล้วยกเร็วเหมือนกันครับ ผมเห็นด้วยครับ มันใกล้เคียงเหลือเกิน
<laughs>
ผู้ช่วยตัดสินสัญญาณจังหวะที่ผมคิดว่าถูกต้องแล้ว
แหมดีใจล้ำหน้า
ใจ รับหน้า
ดีใจดีใจ <laughs>
คริสเตียโนโรนัลโดเฟร์นันโดตอเรส
อย่าหวังว่าจะเล่นตามพี่อ่ะ
โรนัลดินโญ่
ไม่มีทาง
ของพวกเขาครับตอนนี้
<laughs> ไม่มีทาง
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว แล้วจังหวะนี้ซัดครับโอ้โหมหัศจรรย์ครับนี่เป็นประตูที่สองของเขานะครับ
นี่ เอาว่ะ
เขาไม่ได้แล้วครับ พวกเขาเล่น
ดูดูด้วย
ทั่วสนามได้ดีเหลือเกิน
สเต็ปการหลอก
ผ่านบอลแม่นมาก เคลื่อนที่ได้ดีและก็จบด้วยการทำประตูนั่นแหละครับสองต่อ
เอาตรงๆนะพี่ไม่ได้หลอก เล่นมั่ว
เออกูเล่นมวยกูไม่
ศูนย์
กดมั่วเหมือนกัน
ลงเลย
นี่คือบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ใครๆก็
เหี้ยห่าอะไรก็ไม่รู้
เอ้าเฮ้ยแม่งหลุด
รู้จักกัน ถือเป็นโรงละครแห่งความฝันของบรรดานักเตะ
แทนที่ใจนี่เลี้ยงมาไว้แล้วค่อยเตะนะเว้ย
ทั่วโลกครับ
เลี้ยงไม่เป็นนะ
โทนี่ครอส
กดลูกศร <laughs> เดินเลยบอลไปกดลูกศรไปมาไง
เขาหลุดไปคนเดียวครับ
เอ้าไอ้สัส
ป้องกันได้ดีครับ
อือหือ
หน้าหยุดเลยครับ แท็กเกิลจังหวะนี้ดีครับ เมสซี่
คีย์บอร์ดกูแม่งเหี้ยไอ้สัตว์
เบนาเกีย
เล่นจอยเลย
ฮาร์
จอยแล้วก็พัง
เวนรูนี่ ฟานเปอร์ซี ได้จังหวะแล้วครับเอาละครับจังหวะนี้ยิงเขาป้องผู้รักษาประตูป้องกันอีกแล้วครับ
เจ
เป็นลูก็มุมของ
ดป้องกันเก่งว่ะ นี่นี่
เชลซีเองก็ยังทำเกมรุกใส่คู่แข่งไม่ได้ครับ
อ้าวเชลซี
เล่นกันดีครับยังพื้นที่ว่างครับประตูก็หวังว่าจะมีจังหวะแบบนี้ตลอดทั้งเกมครับเอาละครับไปเตะมุมครับจังหวะนี้
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแมนยูหรอก แหม กันเก่งจังวะ บุกพี่มั่งว่าเดี๋ยวพี่ให้บอล
ไม่
อันนี้ไม่ได้หยามนะ
เล่นไม่เป็น
เนี่ยลองบุกดู เตะไปไหนวะนะ
บอลไม่ได้นะครับพวกเขา
บุกยาก มาก
พยายามนะครับที่จะผ่านบอลแต่ว่าลูกนั้นออกไป
<laughs> จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ละ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ส่งให้เพื่อนอะไรสัตว์
ลูกเตะมุมของเชลซี
เอ้าโอเค อะไรของพี่วะ
กูนี่งงอ่ะ
thank you
เอ้าแล้วฟังมืออยู่ไหนวะ หนูงง
เวนรูนี่
ว้าลาปากละ
เปิดบอลออกไปครับ
เอ้าสต็อปทำไมวะ
พยายามใช้ได้ครับป้องกันจังหวะแรกได้ครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เป็นครึ่งเวลาที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ
สองศูนย์ก็ดีใจแล้วจริงๆครึ่งหลังนี้ปิดเกมเลย
ครึ่งแรกพอดีครับ เข้าเครื่องแต่งตัวอย่างสบายใจ
ขวา
ถ้าย้อนหลังไปดูครึ่งแรก
ขวา
ใช่สิ่งที่พวกเราได้คาดการณ์ไว้หรือไม่
ดูด้วยพี่มั้งสามคนยังเราไม่อยู่เลย
ผมคิดว่าใช่อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ขวา ขวา
ทีมที่เหนือกว่าก่อนแข่งถล่มซะยับ
ขวา ขวา
นั่นแหละครับบอลดีแล้ว
<laughs>
ขวา
ก็ได้บอลคืนมา
ง่วงนอนอะเด
โจนส์
ขวา
มาริยานเฟลไลนี่ โรนัลดินโญ่
นะ
คนต้องการบอลแล้วนะครับตอนนี้ทุกๆคนต้องการมีส่วนร่วมครับ โรนัลดินโญ่
ยังไงยังไง
เออต้องผ่านบอลให้ดีครับแต่ว่าก็ต้องมีคนรับบอลด้วยครับเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ
เอ้าเตะไปทางนู้นแม่งออกเฉย
โอ้ถ้าผ่านไปได้นะครับอาจจะเสียประตูครับเซฟเยี่ยมครับบอลพุ่งเข้าหามือครับ
หุย เกือบ ถ้าพลาดประตูเมื่อกี้นี้นะพี่ไล่แม่งออกทีมเลยจริง
ตอเลสนะครับอ่านเกมดีครับ
ๆมันไม่น่าพลาดนะ
ไปเลย เมสซี่
เฮ้ยเหี้ยมึงไปไอ้สัตว์
เบนาเทีย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ส่งไปเลยไอ้ควาย
ออกใครได้
นั่นแหละครับ ทุ่มแน่นอน
เล่นมากพี่นี่แม่งโอ้โห
โครส
สมองไม่แล่นแล้วเนี่ย
ส่งคืนหลังนะครับผู้รักษาประตูใช้มือเล่นไม่ได้นะครับ
เอ้าไม่รับวะ
เนมา เลียวเนลเมสซี่ โอ้กองหลังคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ
อืมไอ้เหี้ยสักไปไม่ได้เป็นควายเลย
จากการประกบแล้วแย่งบอลได้ครับไม่ฟาวล์ ฟานเบอร์ซี
เตะให้ใครวะน่ะ
เออกูก็งงอยู่ อ๋อ
เอ้า
สกัดขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้ย
นึกว่าจะเข้าโก
เปลี่ยนเกมโต้กลับทันที คอมบอลได้ดีครับแต่ว่าก็เสียโอกาสไปครับ โจนส์
เนี่ยเล่นงงอ่ะมือพันหมดแล้วไอ้สัส
โรนัลดินโญ่
<laughs> พันแข้งพันขา
เวนรูนี่ จังหวะนี้สวยครับกองหน้าคนนี้ทำได้ดีเหลือ
พัน
เก
เกินครับ
มืออย่างไม้
เท่เข้าอีกแล้วอ่ะ
ไอ้สัส
ถ้าเขาไม่ทุ่มเทอย่างหนักในเกมก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ประตูมันก็ได้อยู่หมด
จะเกิดประตูสี่ศูนย์ไหม จะเกิดหนึ่งประตูไหม
โอ้ยไม่เหลือไอ้เหี้ย
ทีมนี้แข็งแกร่งมากครับดูผลงานการแข่งขันก็รู้ครับ เวนรูนี่ คริสเตียโนโรนัลโด
มันต้องเกิดแล้วแหละจริงๆ เอาดิ
เอาเอาเอาไอ้สัตว์เอา
วิ่งช้าเกิน
เลโอเนลเมสซี่
วิ่งช้าเกิน เอาผ่านบอลแหม
เนย์มาร์ เหลืออีกห้านาที
เอา
โทนี่โครสผ่านบอลนั้นโดนตัดได้เวนรูนี่ คริสเตียโนโรนัลโด
แต่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้วิ่งกันเต็มอ่ะ
จอห์นเทอร์รี่
มันวิ่งไปทำอะไรกันวะน่ะ
แข็งแกร่งมากครับสกัดจังหวะนี้เอาละครับต้องแย่งบอลกันอีกครั้งหนึ่งทั้งสองทีม
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยจะพาน้อยเลยอ่ะ
เอาละครับเข้ามาเผชิญหน้าแล้วตัดบอลได้อ่านเกมดีครับอีกหนึ่งนาทีครับในช่วงทดเวลา
เอ้าไอ้สัตว์มึงไม่เลี้ยงวะ
จังหวะคว้านะครับ
บ้านี่
มาจังหวะเปิดบอลนี่
บอลพุ่งเข้าไปครับ จบแล้วครับ
จบแล้วครับ
เสียงหวีดจากผู้ตัดสิน
เป็นไงครับสามศูนย์
อะไรวะเนี่ย
ผู้จัดการทีมคงพอใจทั้งผล
แหมไม่กลมเลยอ่ะ
เฮ้ย
ในสนามวันนี้นะครับ
โห กะจะเอา
เอา
คุณวิศักดิ์
เก้าศูนย์
ฟรี
วันนี้เล่นเหมือนเล่นโชว์นะครับ
เท่านั้น
โอ้ยดอก
สร้างโอกาสมาก
เข้าโคตรยากเลย
กรอบแล้วก็เล่นได้ดีกว่า
แหมแต่พี่ดอกอีก
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้คุณวีรศักดิ์นินกัดและผมอดิศรพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
แต่มันดีนะ
ไม่มันอ่ะ
มัน
อืม
โดนยิงเลยเดี๋ยว
ไม่สนุกเลย
เถอะ เล่น แอล แอล ปะล่ะ
ได้ยังไงล่ะ
เอาก็เข้าเกมดิ
ไม่เอาอะจะอ้วก
เอ้าไม่สบายไง
อืมรู้อีกอะ
อืมแล้วก็ไม่บอกก็ได้ไอ้นี่เล่นแป๊บเดียว
เออ เล่นเกมสบายสมองมีบ้างไหมมีเกมเครียดโอ
อ่ะเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่
้
เล่นจบไปโหคำหยาบนี่เพียบเลยผมบอกไว้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
สตรีมมันมีอะไรเล่นบ้างวะ
โอเคครับงั้นพอแค่นี้ก่อนแล้วกันน้องผมไม่ค่อยไหวเนาะ คำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ